สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตั้มเกษตรพอเพียงเกษตรมือใหม่ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาชมมาดู ถังหมักขยะถังหมักเศษอาหารแบบอเนกประสงค์ คือหมักได้ทุกอย่างในถังนี้ ซึ่งถังตรงนี้ทำไว้หลายเดือนแล้วท่านผู้ชมเดือนสองเดือนละเดี๋ยวก็จะพาท่านผู้ชมมาดู ช่วงหลังๆมาผมไม่ได้เติม เศษอาหารหรืออะไรลงไปนะครับเพื่อ ต้องการให้มันเซตตัวต้องการให้มันย่อยสลาย ต้องการให้มันเป็นปุ๋ย นะครับแล้วก็จะพาท่านผู้ชมมาดู นะครับเผื่อท่านผู้ชมท่านใด นะครับ อยากไปทำที่บ้านก็ไปทำได้เพื่อ หลายๆบ้านก็จะมีปัญหาเรื่องของการ ทิ้งไอ้พวกเศษอาหารเนาะ เศษผักเศษนู่นเศษนี่เวลาเราทำอาหารเนี่ยมันเหลือ จะไปทิ้งตรงไหนก็ มันจะเน่ามันจะเหม็นแล้วแมลงวันจะตอม ก็ทำถังแบบนี้นะครับผมมีคลิปให้ชมแล้วท่านผู้ชม นะครับลองไปเปิดดูนะครับคลิป นะหลังจากชมคลิปนี้จบแล้วผมก็จะมีคลิป มีลิงก์ของคลิปเนี้ย คลิปวิธีการทำถังหมักเนี้ย เอาไว้ใต้คลิปนี้ทีหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้เปิดดูเผื่อท่านผู้ชมสนใจอยากจะไปทำที่บ้าน นะก็ลองไปทำกันดูนะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆแล้วครับว่า หมักไปแล้วเดือนสองเดือนเนี่ย เศษอาหารทั้งหมดเนี่ย มันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับหน้าตามันเป็นยังไงมันเป็นปุ๋ยดีไม่ดีมันสวยไม่สวยอ้าวมาดูกันเลยครับ เนี่ยท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูครับหลังจากที่ ผมได้เอาเศษอาหารอะไรต่างๆมาหมักมาในถังตรงนี้นะครับดูหน้าตานะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรกันมาชมกันเลยครับ แอนแอนแอนเนาะมาดูนี่เลย เนี่ย ก่อนอื่น ที่อยากให้ชมอยากให้เห็น นะครับอยากให้ชมอยากให้เห็นก็คือเรื่องของ หนอนแมลงวันก่อนเนาะ เพราะว่าหลายคนเป็นห่วงว่าอุ้ยมาใส่งี้มันเป็นหนอนแมลงวันมันเป็นอยู่แล้วครับ มันเข้าได้อยู่แล้วเรื่องแมลงวันเนี่ยมันไปวางไข่ สุดท้ายมันก็ไม่ได้เป็น เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ สุดท้ายมันก็ไม่ได้เป็นแมลงวันอ่ะมันก็ตายหมดมันก็ฝ่อหมด เพราะว่าอะไรครับมันเจอเรื่องของน้ำหมัก เจอเรื่องของปุ๋ย วงจรชีวิตมันก็ไม่สามารถที่จะไปเป็นแมลงวันได้ท่านผู้ชมไม่ต้องไปห่วง สุดท้ายก็มันไข่ตรงนี้มันเป็นหนอนตรงนี้ ก็เป็นปุ๋ยให้เราเนี่ยเป็นปุ๋ยในนี้นะครับท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวผมจะลองโยก ออกมาดูเนาะผมจะเตรียมกระมังไว้ตรงนี้ ยกได้ไหมเนี่ยอู้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เนี่ยท่านผู้ชมนะผม เอาตูดมันออกนะแต่ว่ามันยกได้อยู่ครับท่านผู้ชม นะมันยกได้อย่างนี้ได้อยู่นะครับ อ่ะจะเทลงดูเนาะ ไม่รู้ข้างล่างจะเป็นยังไงหรือเปล่า นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม นะเป็นปุ๋ยหมดแล้วครับเนี่ย นะเป็นปุ๋ยหมดแล้วใช้ได้หมดแล้วครับเนี่ย นะครับ อันนี้ยังมีความชื้นโอ้เปลือกหน่อไม่ ไม่ ยังไม่ย่อยสลายไม่เป็นไร ก็มีบางส่วนที่ไม่ย่อยสลายนะเปิดให้ท่านผู้ชมดูเลยเนี่ย มีเปลือกหน่อมันคงจะแข็งเนาะ มันจะแข็ง ส่วนอื่นก็ย่อยสลายหมดแล้วครับ เราคิดว่าร้อยละแปดสิบร้อยละเก้าสิบมันย่อยสลาย นะครับท่านผู้ชม นะครับร้อยละแปดสิบร้อยเก้าสิบมันย่อยย่อยสลายหมดละ เนาะมีเหลือเปลือกหนอ เปลือกหนอไม่กี่อัน อ่าเปลือกหนอนี่สี่ห้าอันไม่ย่อยสลาย นะครับ โอ้ นี่ไม่ต้องห่วงนะท่านผู้ชม ไม่ต้องห่วง ก็ถือว่าโอเคท่านผู้ชมครับเนี่ย นะการกำจัดขยะ ในครัวเรือนของเราเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาไปที่สว่างหน่อย ก็ถือว่าโอเคท่านผู้ชมครับ <coughs> เนาะ ร้อยละแปดสิบร้อยละเก้าสิบมันก็ ย่อยสลายเนาะ นี่ นะครับย่อยสลายหมดไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องห่วง นะ เหลือเปลือกหนอ เปลือกหนอไม่กี่อันที่มันไม่ย่อยก็ไม่เป็นไรเพราะว่า มันอาจจะ เหนียวอาจจะแข็งไปนิดนึง ก็ไม่เป็นไรครับส่วนมากอย่างอื่นก็ย่อยสลายหมด ก็ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาท่านผู้ชม ใช้ได้เลยโอเคเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ นะถือว่าโอเค อ่ะวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดู ในเรื่องของถังหมัก ถังกำจัดขยะอเนกประสงค์ นะจะเก็บขยะอะไรก็แล้วแต่นะครับเอามาลงนี่ได้หมดอันนี้ก็เปลือกหอยนี่ นะครับเศษอาหาร ในบ้านในครัวเรือนเราทุกอย่างนะครับเศษผักเศษ ข้าวเศษนู่นเศษนี่ก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับมาใส่ตรงนี้ นะครับก็เอาขี้วัวใส่เข้าไป นะมีจุลินทรีย์ตัวไหนก็ใส่ลงไปได้อยากใส่อะไรก็ใส่ลงไป สุดท้าย เราก็จะได้ดินได้ปุ๋ยเพื่อที่จะเอาไป ผสมดินหรือไปใส่พืชผักของเรา ตรงนี้ยังเอาไปใส่ไม่ได้ท่านผู้ชมก็หมายว่ามีความชื้นเยอะเนี่ย นะบีบดูเป็นก้อนอยู่เลยเนี่ย บีบดูเนี่ยเป็นก้อนอย่างนี้ ด้านหน้านี่จะแห้งดีด้านล่างมันเปียก ยังเป็นก้อนอย่างนี้อยู่แล้วก็ยังเป็นก้อนอยู่ ก็ความชื้นมีเยอะอยู่ความชื้นมีห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างนี้ต้องเอาไปผึ่งหรือเอาไปตากให้มันแห้งก่อน นะครับเอาไป ผึ่งหรือไปตากให้แห้งแล้วค่อยเอาไปใช้นะครับท่านผู้ชมครับมันยังมีความชื้นเยอะแล้วก็ มันไม่สะดวกในการใช้เนาะ ไม่สะดวกการใช้นะครับ อ่าเราให้ผึ่งไปแห้งให้จุลุงจุลินทรีย์จุลินทรีย์อะไรต่างๆมันได้สงบก่อน เพราะมันย่อยสลายนี่อยู่นี่ทุกวันทุกวันนะครับเอาไปผึ่งไปตากให้มันแห้งแห้งดีแล้วก็ ค่อยเอาไปใส่พืชผักนะครับก็ถือว่า ได้เกือบหนึ่งกะละมังนะครับหนึ่งกะละมังนะก็ถือว่าโอเคครับท่านผู้ชม <coughs> สำหรับถังเดิมตรงนี้นะครับก็ จะปรับพื้นที่ตรงนี้อีกนิดหน่อย นะครับ ปรับหลุมมันอีกนิดหน่อย เกลี่ยเกลี่ยหลุมที่ดินมันลงไปแล้วก็ จะเอาถังนี้มาตั้งเหมือนเดิม ถังมาตั้งเหมือนเดิมแล้วเราก็เอาดินมากลบ ด้านข้าง นะครับกลบด้านข้างเนาะ เอาดินมายัดยัดยัดด้านข้าง หลังจากที่เราปิดฝาเออ เอาถังลงไปเรียบร้อยเนี่ย ก่อนที่จะเอาอาหารมาใส่เศษอาหารมาใส่ เศษผักเศษอะไรมาใส่ก็เอาปุ๋ยหมัก หรือว่าเอาขี้มูล เอามูลสัตว์หรือขี้วัวขี้ควายเนี่ยเอามาลอง ก้นสักนิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ มีเศษอาหารก็เอาเศษอาหารมาใส่ ใส่ใส่ไปแล้วสักครึ่งถัง นะครึ่งถังแล้วก็เอา พวกมูลสัตว์ต่างๆใส่ทับหน้าเนี่ยเป็นชั้นๆขึ้นมาเงี้ยท่านผู้ชม มี อี เอ็ม ตัวไหนอะไร แบบไหนก็ใส่ไปเลยนะครับอยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่ นะครับอยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่ไม่มีกติกา นะครับอยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่ ก็ใส่ไปเรื่อยๆมันยุบแล้วก็เติมมันยุบแล้วก็เติมมันยุบแล้วก็เติม ถ้าเราใส่ไปได้สักสองเดือนถึงสามเดือนเราจะพอเราก็หยุด รอให้มันเป็นอย่างเงี้ย นะรอให้มันย่อยสลายอย่างเงี้ยเราก็ยกขึ้นมา เอาไปผึ่งไปตากก็เป็นปุ๋ยไว้ใช้ในบ้านในเรือนของเรานะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ